มาค่ะทุกคนกินข้าวกับย่านะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมีปลาทูทอด น้ำพริกน้ำปลา มะเขือแตงกวา มะม่วง มะม่วงก็สวยมากเลยซื้อตั้งแต่วันก่อนนู้นนะ50 บาทยังกินกันไม่หมดเลย มาค่ะ มากินข้าวกับสองย่าหลาน ปลาทูเราก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ ทอดปลาทู ทอดปลาทูกับปลาทูทอดนี่เหมือนกันไหมหมวย เหมือนเหรอ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ เอากรอบเอาไม่กรอบ หืม เอากรอบเอาไม่กรอบ แม่ วันนี้ไม่ได้ไปวัดนะคะทุกคน ไปวันเดียว แล้วก็รีบกลับมา ก่ออิฐตรงนี้ให้เสร็จ แล้วก็ มีอีกหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนั่งรอเวลา วันนี้ก็อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตก เมื่อเช้าก็ไปไล่เก็บฟาง เอามาปลูกต้นไม้ ได้อะไรล่ะ แฟงไป2หลุม แล้วเดี๋ยวจะเอามาลุมไปปลูกทางนู้น เสร็จแล้วก็ จะไปเก็บ ดอกสะเดาเนาะมาหมักทำปุ๋ยแบบสาวเมืองสิงห์บอก ย่าก็ทำไปค่ะ อยู่ตรงนี้ก็เรื่อยๆเฉยๆ เหมือนคนว่างจริงๆ ไม่มีอะไรทำ แต่จริงๆชีวิตมันก็ต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่าง ตอนแรกก็กะว่าเนี่ยแหละ ชีวิตจะมาทำอย่างเงี้ยแหละ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลผลิตเนาะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วทุกคน สิ่งที่เราตั้งใจไว้มันไม่เป็นไปตามที่เราคิด มันก็เลยต้อง เปลี่ยนแปลงธรรมชาติชีวิตตัวเอง หมวยบอกกรอบๆหน่อย ย่าก็แค่ทำน้ำพริกน้ำปลานะคะทุกคน น้ำพริกน้ำปลา ปลาทูทอดกินได้แล้ว 2คนย่าหลาน ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย เหมือนฝนจะมาฮึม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  ตกก็ดีนะ จะได้เย็น มีเรื่องเล่าด้วยนะทุกคน เมื่อคืนนี้ หลังจากดูเจ๊พรไปได้ครึ่งทาง เปิดให้เจ๊พรฟังเจ๊พรคุยไปครึ่งทาง ไฟดับฟึบ โอ้ย สายไฟมันขาดตรงไหนหรือเปล่า วัวมันมาเดินมันมาเหยียบสายไฟหรือเปล่า ลองเปลี่ยนสายไฟเอาอีกเส้นหนึ่งไปใส่แล้วก็เสียบ ผลปรากฏว่า <laughs> มันก็ยังดับ ก็เลยโทรไปหาเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็บอกว่า <laughs> เจ้าของไฟเขาก็บอกว่า โอ้ยคุณสมรัก ผมก็ร้อนจะบ้าอยู่แล้ว <laughs> แต่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะ เขาพูดลูกทุ่งมากเลย <laughs> ก็เลย อ๋อ ไฟมันดับ ก็รอกันไป ก็ไปจุดไฟเผาขยะ รอว่าเดี๋ยวมันคงจะมา เพราะว่าถ้าเป็นอยุธยาไม่เกิน 15 นาทีนะ ไฟดับเนี่ย ผลปรากฏรอไปรอมาก็จนง่วงกางมุ้งนอน หลับมั่งตื่นมั่ง 5 ทุ่ม 25หมวยก็นั่งเฝ้าย่า เพราะว่าหมวยนอนไม่ได้ หมวยขี้ร้อน ผลปรากฏ 5 ทุ่ม 25กว่าไฟจะมา โอ้ย นี่ ทำไปคุยไปนะคะทุกคน เสร็จแล้วปลาทูทอด โอเคนะคะ คลิปนี้ไม่รู้กี่นาทีด้วย ได้แต่พูดไปเรื่อยเฉอย ก็เสร็จแล้ว ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ คลิปขี้โม้คุยไป <laughs> ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะทุกคน โอ้ย ไม่น่าเชื่อ คุยเรื่อยเฉอยไปก็ 7 นาทีกว่าเหมือนกัน โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทนดูทนฟัง ขอบคุณมากมายค่ะ